มันสิบ่มานะ เราต้องเอาไปทิ่มไกล
ดึงขึ้นได้บ่เนาะ นั่นมันแล้วมันก็แน่น
ๆนะ ห้อยหมูเท่าทุกคน
นั่นมันเหยียบกินยังยังเห็นห้อยมันแท้
สี่นิ้วพอดีเลยนี่นะบ้านคอยเอิ้นจิล้อบางคนเอิ้นนั่งห้องใต้ดินทุกคนนะ
ร้อยโอ้แตะ
มันสิ สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ที่มาติดตามและรับชมนะสบายดีตอนเช้าๆทุกคน เช้ากับบ่เช้าไปเริ่มวันนี้นะประมาณแปดเก้าโมงกำลังเต็มโตสี ไปเฮ็ดแฮวอีตามเคยทุกคนนะเป็นมื้อที่ที่สามเลยมื้อนี้นะ ว่านนี้ก็ได้เจ็ดแปดลางประมาณนี้แหละว่านนี้ยังหมดท่านแล้วนะ บ่ทอดนี้ไปก่อนเลย มื้อนี้เฮาย้ายที่พักทุกคนเลยนี่ เฮามาพักกัน อยู่ ตูบตูบเก้าค่อยนะเฮ็ดก็แต่สี่ห้าปีคือหลัง ก็แต่เอาโง่ควายเอามาเลี้ยงแล้วก็เก้านำมาพักอยู่นี่เดี๋ยวนี้นะค่อย ย้ายบ้านพักลงไปพักน้ำเขาในพานเพื่อนทุกคนเลย นะตูบนี่ก็ก็แต่หึงนะกับทีมงานชาวบ้านเขาหลายคนนะ ก็บ่ได้บรบัดเอาก็หางนี่แหละ ฮะวันนี้เฮาสีเกมเครื่องเกมคองไปแล้วบัดนี้ทุกคนเลย นะอุปกรณ์ก็คือเก่าตามเคย ไปลุย บรรยากาศวันนี้นะคือฝนจะตกทุกคนมันครึ้มนะ บ่เห็นแดดเลยนะวันนี้นะบางที่สิ ฝนตกห้ำก็มีนะเฮาไปเห็นเหวมื้อนี้โอ้ ขี้งอท่าอยู่ทุกคนเลย มันยางยะแล้วก็เฮ็ดบอนเฮ็ดก็ยะเปื้อเปิ้นคันมันฝนตก เฮาย้ายบ่อนพักขึ้นมาพักอยู่เทิงทุกคนเพราะว่ามันคือทาง ทางบ่อนเฮาไปเฮ็ดเหวนี่มันมันมันคือ เพราะว่าเฮาอยู่ทับในพานใหญ่เพิ่นนี่มันไก่สอบเฮายางขึ้นมานี่ก็เสียเวลาหลายเติบ อันนี้นะมันคือทางลงนี่นะเคยจะฮอดทางลงเลย เดี๋ยวถ้าลุ้นเบิ่งพุ่นละสูงอัน เกี่ยวเข้าเข้ากลางเข้างั่นพุ่นละทุกคนเลยหมูนะ เพราะว่ามันหึนหากินมันก็บกตามเรดานเฮาถ้าลุ้นเบิ่งตอนนั้นแหละ มันมานก็ คาดมันสิมานก็สูงสูงเวลานั้น สูงนี้มันก็มาอยู่แต่ว่ามันถือขึ้นเฮาสูงนี้เฮาตอนเฮ็ดใหม่ๆนี่อาจจะบ่ถือ ห้อยหมูทุกคนเลยมานี่เห็นห้อยหมูนะ
โอ้
ปลายสาม
หมูมันจะห้ามไปผู้ดันสูงคือ หมู
ระดับสามโซ่
แต่ว่านี่นะหอยมันเต้นกันมาเวทแต่พูดยิกหมูเนาะ
หมู ว่านะห้อย มัน จักมันมาทั้งเลยทุกคนเลยฝนยังบ่ทันห้ำเลยนะ ว่านนี้ฝนตกเลยเนาะ
ว่าหมูหากะมา
หากมาเสาร์นี้เนาะ สงสัยมากินมันก็บกบนเฮาจะเฮ็ดเหวนี่แหละนี่นะ
เอาไปแต่งึดห้อยนี่จะเคยมานี่ไปเห็นเลยเฮ้ย หน้าเลยมาหูซักอยู่นี่นะ
มีแม่นบ่มันเต้นปีนคือหลังนะหาเบิ่งดู เจอหมูเจอห้อยหมูบ่แม่นเจอหมูทุกคนเลยห้อยหมูตัวเดียว บักใหญ่นี่เลยอยู่ละล่าวอัน สามโซ่พอแล้วทุกคนเพราะว่ามัน มันจะห้ามทางเลยเห็นนะ เพราะว่าแถวนี้น่ะบ่มีเหี่ยว เหี่ยวยังบ่ทันได้ว่างเสื้อแถวนี้นะ เพราะว่าสุค่อยเฮ็ดนั่นอยู่เทิงพุ สงสัยมันตื้นห้อยคนเพราะว่ามีห้อยคนลงมานี่นะ หน้าเหี่ยวคอยอยู่เทิงพุ แล้วก็มีโกกระบกพร้อมแถวเทิงนี้นะอย่ามันมาหา เบิ่งมากระบกเพราะว่าอย่าเฮ็ดเสื้อน่ะโง่ชาวบ้านเขายังทันได้เฮาทุกคนนะ มันยังลงมากินมากระบกมันที่ท่านได้ล่นหมด ก็มีอยู่ทางหน้านี่นะก็เลยบ่ได้เฮ็ดเสื้อ ใหญ่ใหญ่เนาะ เยอะได้หมูนั้น
เออ
มาฮอดห้วยเฮามาแวะตัดเอาไม้เหก่อนทุกคน นะไม้อันนี้นะไม้เหน้อย เพื่อที่จะไป ศพเฮาเซอแล้วก็เฮ็ดพางเซอไว้นะบ่ให้มันเห็นเซอ เฮาใส่ไม้เหเพราะว่าอยู่พุ่นนะมัน มันบ่มีทุกคนนะนะมันไกลเฮาก็เลยได้ตัดไปแต่พีนะ ตัดไปหลายๆเลย เพราะว่ามันบ่ค่อยมีอยู่พุ่นนะ ลงมาฮอดห้วยเยอทุกคน แล้วก็มาฮอดห้วยเยอ เฮาสิไต่อัน ไม้อันหักอันห้ามห้วยทุกคนนะนี่ มันสิหลายปีเลยเนาะไม้นี่นะนี่บ่ทันดอกพอดีเป็นเป็นโคเลยนะ มงที่เฮาจะเฮ็ดกับผู้เฮาสิขึ้นตะลิ่ง อีตะลิ่งหนึงอยู่เทิงพุ่นละแล้วห้วยน้อยนะมันตกลงมาเชื่อห้วยอันนี้แล้วทุกคนแต่เป็นน้ำบ่อเฮาสิไปเฮ็ดอยู่ฟ้านะ ช่วงมันมีป่าเนาะ ว่ามีป่ามีเฮได้แท้ กลับมาฮอดบ่อนที่เฮาจะเฮ็ดแล้วทุกคนกะ เฮามาฮอดอันห้วยน้อยอัน ที่เฮาจะว่างกับดักนะเฮาสิว่างเสื้อแถวนี้แล้วทุกคนนะ ตามด้านมันแถวนี้นะ ไปแล้วนี่ค่อยก็เฮ็ดเสื้อแถวนี้แล้วนี่ แถวแถวเลาะเลาะห้องนี้เลยทุกคน เลาะห้องเลาะห้วยอันนี้นะมันไปเสื้อน้ำบ่ออยู่เทิงเพราะว่าห้วยนี่มันตกเสื้อ ห้วยเยอะที่เฮาห้ามมาเมื่อกี้นี่แหละ นี่มันสิไหลลงเทิงพี แต่ห้อยหมูยังบ่เห็นมาแถวนี้ พุ่นละสูงลาลาแน่ทุกคนเลยประมาณเกี่ยวเข้า เดี๋ยวเฮาสิว่างเครื่องคองไว้นี้นะไปเฮ็ด เฮาสิมาเฮ็ดเสื้อด้านนี้ทุกคนนี่ด้าน ด้านมันลงมาตัดตะลิ่งตะลิ่งเทิงปุ๊ เทิงภูด้วยนะ เพราะว่ามันหึนหากินมันก็บอกกูลงนี่ห้อยเก้ามันก็เห็นอยู่ทุกคน น่านี่ นี่บักใหญ่หนึ่งนะ ห้อยเย็บตั้งเก้ามันอันนี้นะ เฮาสิว่างกับดักเสื้อหลุมนี่ นี่วางเสื้อมุงนี้ตับกับห้าไม้นี่นี่ ส่วนอีด้านหนึ่งนะ นะอยู่หันอยู่เคอๆกันนี่ ค่อยเฮ็ดแล้วปีแล้วนี่ เดี๋ยวเฮาปะท่อนคูดตัวนั้นนะเดี๋ยวเฮามาเฮ็ดตัวนี้ หากแล้วคุมหนึ่งทุกคน เมื่อนี้นะเฮาสิเฮ็ดแบบไม้ทุกคนเลยแบบ เฮาวางแผนมานะเฮาสิ ขุดขุมก่อนนะขุดขุมปะ ปะอันนี้ไว้ก่อนนี่ ตอนนั้นตอนค่อยขุดนะค่อยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ้งทุกคนก็น่าจะเคยเห็นนะ เห็นในคลิปมันตอนค่อยถ่ายทำอิฐ นะค่อยสิปะแนวนี้ไว้ก่อนมันนี้นะมันมีเคออยู่นี่ค่อย เอาอันนี้เฮ็ดคือมันเลยทุกคนนะ หากันแล้วขุมหนึ่ง เดี๋ยวเราสิไปหาขุดขุมมัน ไว้ก่อนทุกคนเลยตามด้านมันนี่เราจัง ตัดไม้มาเชื่อตำลังตัดไม้ขั้นมัน ด้านนั้นเราได้คว้างไว้ทุกคนเลย เฮามาคุมที่สองนะค่อยนำมาคุมที่สองนั้นมันสิคือกันนี่ดอกกับเบ้าทอน นะคุมที่ค่อยเฮ็ดไปแล้วนี่เนี่ยมา เฮาสิมาขุดเอาคุมเก้าทุกคนเลยตัวนี้นะนี่ คุมอยู่นี่เพราะว่ามันเป็นด้านลงโหยนี่ห้ามไปเชื่อฟ้านะ แล้วก็ขึ้นเทิงตัวนี้นะด้านนี้นะ มันกะสีคือๆกันอยู่ดอกกับ ขุมทำอิฐกับขุมที่สองนะบ่อทอนต่ออยู่นั้น เพราะว่ามันลงมาแต่เทิงนะ คำมันมานี่มันสมมติมันบ่มาตัวนี้เฮิรนไปตัวนั้นนะ เราต้องเฮ็ดหมดคู่อัน กันไว้ทุกคน เฮ้ย เพิ่งมาพืชแล้วเนี่ย ตัวนี้ขุมเก้า เก็ดมันก็มีอยู่ทุกคน มันติดมันคือกันกับไม้ตัวลายอันนี้ ลองเบิ่งมันใส่ได้ปะ ขุมยันตัวขุมมันเยอะนะ
กลับไปอันแฟนเพื่อน กลับมาอันแฟน
จักสองสามอันคนมั้ย
เพื่อต้อง
พุ่งเทิง พุ่งเทิง
เดินเข้าไปเลย
พุกเราโห้ยไป ไปแล้วค่อยขุดตัวนี้ก่อน บ่ท่อนขุดคุมที่สอง เสื้อคุมเก้า แต่ค่อยนี่กะ เฮ็ดเสื้อคุมเก้าคือกันทุกคนเลย แต่คุมที่สองค่อยนั่นแล้วเลย <coughs> ต่อไม้เสื้อแล้วแล้วคุมคุมก้อนนะ สี่ มาเฮ็ดคุมที่สามนะนะมาขุดเอาคุมเก้านี้ทุกคนเลย วันนี้นะสิเฮ็ดแบบมันง่ายๆเลยนะ จังหาไม้ขั้นมันมาเชื่อตำลัง คอยขุดได้สามแล้วทุกคนนะ หู ตัวที่หนึ่งสองสามมันก็ได้สาม วันนี้เฮาซีนมาเฮ็ดชื่อตัวที่สี่ทุกคน
ไม่เป็นเก้ามันแน่นไม่เคย
อย่างแน่นบ่ เดี๋ยวเฮาบ่ทอนขุดนั่น
เอาปะ
เอาแล้วแล้วเอาตัวเก้ารถ นะบ่ทอนขุดนั่นเชื่อคุมเก้าอยู่หั่น หน้าด้านมันนี่ด้านมันลงมาแต่ผล แต่เฮานี่สิบ่เฮ็ดเชื่อตัวนี้นะ เพราะว่าข้อยสิมาเฮ็ดเชื่อนี้เพราะว่าปีแล้วนี่ข้อยบ่ได้เฮ็ดเชื่อในนี้นะ มันก็เลยเฮือนนี้นะเฮือนนี้ นะข้อยสิเฮ็ดเชื่อมงนี้บัดนี้ หลังไม้เลย ที่ดินเฮาต้องเอาไปเชิงทุกคนนะเอาทีมซาซ่ายบ่ได้ เพราะว่าถ้ามันทึกมันเห็นมันนั้นน่ะ มันสิบ่มานะ เอาต้องเอาไปทิ่มไกล
ก็เห็นอะไรขั้นมันคือบ้านอะไรวะอะไรเขายาวให้อยู่ข้างเฮงคือแบบ
เฮาจะฟังขั้นทั้งเรื่องเฮาก็ได้เชื่อคือทั้งนั้น
เออ เขาก็ว่าอยู่แหละมันคือแปลกๆว่าตัวนี้
เจ้าเชื่อคือบ่ถือแล้วนะ
ดึงขึ้นได้ก็เนาะ นั่นแหล้วแน่น
เรียบร้อยขุมนี้ทุกคน เฮ็ดไหม้เลยตัวนี้นะ ขุมที่อ่า ที่ซี่ของคอยนะหน้าทางมันขึ้น มันสิเฮินไปฟ้านั้นเลยทุกคนนะ วันนี้เฮาสิย้ายไปเฮ็ดผู้ เทิงน้ำบ่อนะมงนี้มันเป็นน้ำบ่อบ่อแห้งเลยตลอดแรงตลอด ตลอดแรง น้ำบ่อได้แถวนี้นะ
เออ
หน้าหุ่นไปเฮ็ดอยู่เทิงครับบัดนี้นะสามหลางนะอยู่มุงนะ อยู่บ่อนนี้มันจะเป็นน้ำบ่อทุกคนนี่ อันนี้นะน้ำบ่อ ยามแล้งกะบ่แห้งเลยนะจนฮอดยามฝนตลอดแล้งตลอดฝนเลยอยู่นี่นะมันบ่แห้ง บ่แห้งเลยอยู่นี่นะ เฮาก็สิได้เฮ็ดนั่นตามน้ำบ่อนี่แหละทุกคนมันเป็นด้านอยู่แล้ว เฮาสิขึ้นไปเฮ็ดเชื่อด้านเทิงนะบัดนี้นะ สามด้านประมาณนี้แหละ แถวนี้นะก็เลยไล่เฉลี่ยเชื่อกระมงสิบปลายสิบปลายลาง ขุดคุมกับเฮาอัน ต่อคอไว้นี่แล้วหมดเลยทุกคน สิบลาง บ่ทอนนะยังเฮ็ดอยู่นะแต่ คอยน่ะแล้วแล้วบัดนี้เฮาสิอั่น ไปตัดเอาขั้นมันทุกคนเลยตัดเอาขั้นมันมาซักเสื้อแล้วก็เฮาสิมัดแตงโมงเสื้อ เป็นอันเป็นอันแล้วแถวนี้นะสิบลางเฮา ก็ถือว่าไหวอยู่มื้อนี้นะมาเฮ็ดเสื้อคุมเก้าทุกคนเลย นี่บ่ทอนเพิ่นยังบ่แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาตัดไม้ท่าทุกคน ตัดไม้ขั้นมันท่า ฝนก็เริ่มปล่อยมาแล้วนะ ลิ้นและฝนก็ ปรับฝนตกพอดีมาทุกคนพักเทงแล้วมากินข้าวเยอะข้าวเลย
อืม
อันกินก็ตามเคยทุกคนนะนะนี่
อืม
จำแจ้ว
เสียงแป๊บหรอก
มีมาโทน้ำกับ
อืม
ผักแล้วก็ปิดเอานะลอง
สดๆจากจากป่าแล้วมาเด้อทุกคนนะ
ลองเบิ่ง
อืม
อันกินกับโบมีเวลาไปหาทุกคนนะเพราะว่า มันยุ่งนำมันเฮ็ดแหวนี่การฟ้าวเยอะมันแล้ว ก็เลยบ่มีเวลาไปหา
เปิดเอา
ว่าสิ
มื้ออื่นก็แล้วนะ
มื้ออื่นนะคือมันสำเร็จนะ ก็สิพาว่าทอนไปหากินแล้วก็ ก่อนสิกลับบ้าน ไปหากินสิก่อนจะคืนหนึ่งทุกคน
แต่กลางด่านโหด่านนั้นอึดเบิดคนเลย
ได้หรือไม่ได้เสือยังบ่ว่ากัน มาทุกคน ได้สองคำไหม กินข้าวกับอิ่มนะทุกคนบัดนี้เฮาสิ พากันไปตัดเอา ไม้ขั้นแหวนะ มา ซักเสื้อแล้วก็มัดเสื้อเสื้อให้มันแล้ว แล้วเฮาก็สิกลับกลับที่พักแล้วบาน นี่ก็เยอะคำเลยทุกคนประมาณบ่ายโมงกว่าๆเลย บ่ทอนเฮ็ดนั่นตัดกระบัง พางใส่เหียว นะ ห้อยหมูเท่าทุกคน
นั่นมันเย็บกินยังยังเห็นห้อยมันเฮ้ย
สี่นิ้วพอดีเลยนี่นะ อ่าตะ
เพราะว่าก้อนมือเข้าฝนฝนตกเมื่อวานมาซื้อเฮ้ย
อืมเนาะค่อยเว้าห้อยโง่บ่แม่นนะห้อยหมูทุกคนเลยนะ สองลบเลย หนึ่งสองนะ อ๋อตัวนำทางเลยทุกคนเลยนะ
ตามก็คงจะจักหนึ่ง
แบบหมูหมูสั้นๆนะหมูอันนี้นะ นะ นำทางนี่ทาง
นะ
สุขอยเยอะไปตัดสายเหวเลยนะ เพราะว่าเหวค่อยนั้นอยู่ฟ้านั้นทุกคนเลยนะอยู่แถวนี้เลย
นะ
ค่อยยังเดี๋ยวค่อยเล่เบิ้งโฮยนี่มันสีมาทางเลยเดี๋ยวเฮ็ดเชื่อทุกคน จ้าทุกบ่อยู่สายเหวนะ
ทำนี้จะได้
ซ้ำนี้นะบ่อยู่เลย หลังจากที่เราเอาขั้นมันมากเลยเรามาซักนะ เอามาซักเสื้อนี้เสื้อขุมเก้านี่ทุกคนเพราะว่าค่อยได้เฮ็ดขุมเก้าไว้เลย มาเอาขุมเก้านะด้านนี้นะบ่ได้เอาขุมไม้นะนี่ หูมัน เดี๋ยวเราสีกลาง ยังเหลืออัน สามล่างสุดท้ายทุกคนเลยนำบ่ทอน เงินไปกลางท่าอยู่พวกเพื่อบ่ทอนกลางเองตัวนั้นนะ ค่อยนำมากลางหลังนี้ กลางแล้วหมดแล้วตัวอยู่ทางเตอทุกคนแต่ก็บ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งตอนนั้นนะมาถ่ายหลังสุดท้าย เสื้อมันเอามัดเสร็จเรียบร้อยทุกคนนี่ อันนี้ก็คือสายมันตัวนี้ เป็นตัวที่อำพรางเสื้อ เพราะว่าเฮา งบประมาณน้อยทุกคนเลยเฮาใส่เสื้อเอานี่ มาต่อกับสายแหวเฮา แล้วก็ขึ้นไปเสื้อขั้นส่วนขั้นมันนี่เฮ็ดแบบมัน เฮ้มันดีดแล้วแฮโบราณ อ่ะเฮาสิมากางวันนี้ทุกคนเลย เรียบร้อย กางไปที่เรียบร้อยแล้ว มันจะอยู่ลักษณะนี้ทุกคนนี่ เพราะว่าอันนี้นะเป็นเกตมันก็เอิ้นเกตแหวเป็น ตัวนั้นอันอันอันเกาะมัน นี่เฮาพางเชื่อเพราะว่าเฮ้ยมันกลมกลืนกับกงไม้นี่เลยนี่ เบิ่งหนึ่งเลยสีบออได้ทุกคนเลย นี่เรียบร้อยทุกคน ล่างที่อัน ที่แปดนี่ หลังที่เจ็ดที่แปด เรียบร้อยแล้วนี่ เบิ่งนั่นนึงเลยคือโบแมน มีแหวได้มงนี้นะเบิ่งคือโบมีแหว ใช้เวลาพอสมควรทุกคนเลย เพราะว่ามันสีบ่คืออัน แหวสปริงเขาเจ้าคือเขาบ่ม่อนใช้นะมันบ่คือเพราะว่าเฮาได้ใช้เวลาตัวนี้นะแล้วก็ แบบมันเสียเวลาแล้วก็เมื่อยพร้อมตัวนี้นะ เพราะว่าตัวนั้นมันบ่มีงบประมาณทุกคนงบประมาณเฮาบ่เพียงพอเฮาก็เลยใช้สูตรบ่ห่าน สูตรบ่ห่านแต่เก่า อ่ะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งบ่ม่อนบ่าวท่อนนั่น เพิ่นกลางนี้ ยังเหลือหลังสุดท้ายทุกคนเลย หลังสุดท้ายทุกคนนี่ หน้าขุมมันนี่ หน้าขุมมันเฮาย้ายขุมทุกคนเลย ปกตินะขุมมันนะอยู่นี่ แต่ก็มันเป็น เพราะว่าปีแล้วนี่มันถือหมูตัวหนึ่งอยู่นี่นะ เฮามาเฮ็ดใช้ด้านเก้ามันทางด้านมันลงมาแต่พู หน้าคันมัน หน้าคันมันอยู่นี่ปกตินะมันอยู่มันอยู่ในนี้ ลงมานี้นะคือคือนี่ มันถือแป้นจะหมดทุกคนเลยนะนี่ไม้แถวนี้บ่เหลือเลย เดี๋ยวเฮาได้เฮ็ดขุมไม้ เรียบร้อย หลังสุดท้ายทุกคนนี่ แต่เลยเฮาสิแต่งเสื้อได้เพราะว่า มันแป้นโพดมงนี้นะเฮาก็เลยเอาไม้เอาไปมาแต่งเสื้อ พอเฮอมันเป็นบางๆเนี่ยทุกคนเลย นะ ก้อนหินนี่ก็เอามาเสื้อไม้ เฮ็ดกับดักมันนี่ก็ถือว่า ได้สิบด่างตามเป้าหมายทุกคนเลย วันนี้เฮาสิกลับเลยวันนี้คำนะ กาสีหา แนวอยู่แนวกินเมื่อนำทางทุกคนได้หรือบ่ได้ยังบ่ฮู้อันนี้ก็ดี เดี๋ยวลองเบอร์ ลองลองเบิ่งทุกคนเลย อ่ะมาทอนยางก่อนเลย เดี๋ยวเฮาสิเสิงอัน อุปกรณ์เป็นเซมกับมันธง เสื้อดินเฮาปาไว้แถวนี้เลยทุกคนมื้ออื่นเฮาสิมาทางนี้อีกคือเก่า เดินทางมาฮอดนี้ก็ค่อยได้ปี้กันกับบ่าวทอดเลยทุกคน บ่าวทอดนะเฮอมือทางกัน เฮาลงมาเสานี้นะทางนั้น ส่วนค่อยนี่ลัดนั่น เราหาแนวอยู่แนวกินมือทางผีทุกคนเลย เราหาเบิ่งกันกันในกินมากระบกหรือว่า ไก่ป่าเป็นแนวมันนั้นแหละเราหาแนวแนวกินก่อนเพราะว่ามันบ่มีแนวกินทุกคน มานหรือบ่มานนี่ยังบ่จักได้นี่กะ มานเฮ้ยใครได้เฮ้ย พอได้แนวกิน คันบ่มีนี่ยันได้จำแจ้วแมลงทุกคน ตอนนี้ก็มาฮอดที่พักเลยทุกคน กาบ่มานไปเลยเลยค่อยก็ได้ มาบ่ท่อนฮอดก้อนนะบ่ท่อนดังไฟท่า จากบ่ท่อนไปเชื่อแล้วผู้เสียงโคมอยู่ผู้ทุกคนเลย มีจักไล่เลยมันนี่ก็จักไปหาแนวอยู่แนวกินไปเลย สงสัยซีน ไปการนั่นเขตหน้าทุกคนเลยเบิ่งไปการเขตหน้าด่าน สิเอาไปการเขตหน้าด่านนั้นมาปีนกินกับตามมาโทที่เฮาขึ้นมาแต่เสาร์นี้แหละทุกคนเลยเพราะว่าเฮาขึ้นมาแต่ตูบในพานใหญ่เพิ่นเสาร์นี้ไปทุกคนเดี๋ยวเฮาไปหาการเขตมาปีนก่อน บ่มีแนวกินแรงได้แนวนี้ ได้โตแล้วบ่ทอน
เออ
ได้โตละ
เออได้เขตสามที่โตเลยนะ
โอ้
กี่ล้อพร้อม
มีหลายเนาะเราหายิ่งก็บ่ได้เพิ่นเลยบ่เห็นเพิ่นเลย
ถ้าถ้าถ้าเบิ่งวัดเฮ็ดแหแล้วถ้าลุ้นนำกัน
พุ่นละเฮ็ดแหวแล้วมื้ออื่นพุ่นละทุกคนนะจึงพาบ่ทอนไปหากิน
ลาดของที่ลีตะลิงก็
ไปเลยไปเลยจิรอบ่โอ้เอาได้บ่ ได้บ่เฮ็ดเฮ็ด ได้บ่โอ
เรียบร้อยเลย้ เอาตัวนี้ เชื่อถึง
มา หาการนะสีการเอา เขาเอิ้นไปเลยวะนักฮ้องใต้ดิน
อีโป้ม
จิโป้ม
โป้ม
บ้านค่อยเอิ้นจิล้อบางคนเอิ้นนักฮ้องใต้ดินทุกคนเลย
ร้อยโอ้แตะ
มันสิคำๆมานะขึ้นมาฮ้องเพราะว่ามันอยู่ใต้ดินนะ
วี
เป็น คำเอิ้นที่เอิ้นเอิ้นแบบใหม่ทุกคนนักฮ้องใต้ดิน
ลองใต้ดินมันบักมาบักบัวโตขึ้นไปทางนี้ บักบัวโตแต่
นี่เรียบร้อยนักร้องใต้ดินเฮานี่
เรียบร้อย
อาหารแรงทุกคนเลย จัดไปเลย แต้มหนึ่ง
หาเยี่ยมตามกลางด่านนะ
เอาสิเด้อวันเซิน
ฮ้อนเลยฮ้อนแล้วตัวนั้นนะ
เฮาก็ออกมาฮอดกลางด่านเลย เฮาสีเลาะหาการเขตนะเขตก็ พอเห็นอยู่ได้นะตัวนั้นก็ แต่ก็เยอะหลักทุกคนเลย ด่านนี้มันกว้างนะเขาเอิ้นเอิ้นด่านด่านโลงบ่ เขาเอิ้นด่านโลงทุกคนอ๋อเขตนี้ตัวใหญ่แท้นะ มันก็เหม็นเขตตีนี้นะ บักใหญ่นึง กบก็มียากอันนี้เขตโอ้ กับโอ้ยเสียดายดิไปเลยไปเลย เรียบร้อย อืม ได้แล้วทุกคน เขตกะบ่เยอะหลายไปเลยทุกคนนะ เพราะว่ามันบ่แม่นยามฝนนะน้ำมันล่มยามล่มยามแล้งละ เขตกะบ่เยอะออกไปเลย ก็ได้หลายโตอยู่พอกินแรงกับปิ้งมื้ออื่นอยู่ทุกคน คอยเอาเฮอบ่ทอนมื้อก่อนเลยมาฮอดแล้วทุกคนกะ มาฮอดกะมานะบ่ทอนปิ้งพอดีเลยนะ คอยนะการตื้มแหวการตื้มได้
อ่า
ได้ตัวเดียวทุกคนเลยนะมัน มันบ่หลายไปเลยมันขี้ลัก
โอ้แต่ดับหลายแต่ไปท่ายเลยว่ามันดับ
บ่ทอนกะ โคนจิรอตื้มอีละเว้านะ
ว้าวเงินเสียดายเลย นี่
ฮะเราก็ได้กินปิ้งเค้กกับตำมะโทนี่นะทุกคนเลย
เห็นแล้วนะตำโท
เออฮะ ตำโทษครับโคจิรอ เอาโคจิรอค่อยดิ
อืม เอาโคจิรอได้ใช่
ค่อยๆเอาหุ่นมาอะไร
เอออันนี้บ่
เออ บางมวยนะ
อืม
เฮ็ดแหวแหวว่ะอยู่
มีแนวกินนะ โทรหาสาวเอล่ะ
แอบโทรมาได้
เออ
นู่นแสง
มาทุกคน กินข้าวแรงอีตามเคยกินข้าวแรงน้ำกัน
มามา
มี
อืม
ตำมะโทกับ ปิ้งเขต
อืม
ข้าวเสือบ่ได้นึ่งเลยเนาะ
มันอุ่นเริ่มเลย
ไม่ได้อุ่นเลย นะย้ายที่พักก็ อย่างนี้เด้อทุกคนนะย้ายที่พักก็คือเก้ามันกินกันดิ
อืม
มามาทอลงมือเลยมาแล้วแซ่บปะ
มามา ยัง
อืม มามาทุกคน ลุย เขตเท่ากับมันเนาะ
อืม
เข้าการแล้ว เข้าการโมไปกินแล้ว
ตัวใหญ่เลยเคย
อืมตัวนี้หาบัวยังมี เป็นเค้กกับตังโทอืม
อืม
เดี๋ยวสิบเอ็ดชุดยอดแล้ว
สุดยอดเลย
เดี๋ยวที่จะกินข้าวเย็นทุกคนมันแข็ง <laughs> ตามเช้าอยู่เช้ามีเวลานึง
ขับไฟเนาะ ดูมาว่ะ
พอแล้วจูฮะ กินข้าวอีบนะทุกคนนะวันนี้ก็เต็มมาอยู่มานอนมานี่
เกิด
กะสิบ่ได้ไปก้านไปเยิงเพราะว่าเมยทุกคนนี่บ่ทอนเพิ่นก็
โย
กำลังมัดอูอยู่นี่
เรียบร้อยได้ได้
มันบ่ลุมันบ่รุดบ่
บ่บ่บ่
โย่นอนฟันดีเพิ่น
เออ
รุดปุดมาแห้งซักแห้งว่ามื้อนี้เนี่ย
ตะแคงได้หมออาบได้ทีมงานนี้ไม่อาบน้ำ
โอ้ บ่ทอนบ่อาบน้ำ
ทีมงานนี้ไม่อาบน้ำ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอพักก่อนทุกคนขอขอบคุณขอบใจผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับชมนะเดี๋ยวรอลุ้นมึงอีคลิปอีคลิปต่อไปทุกคนเลย มันสิเป็นอะไรก็ รอรอเบิ่ง
อาจจะได้หมูไม่ได้นะ
สบายดี